สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องน้อยๆช่องกบปลาพาม่วน คลิปนี้สิมาชวนพี่น้อง อูปลาดุกใหญ่พี่น้องบ่ได้อูกินเป็นได้แต่ปลาดุกน้อยเด้อค่ะปลาดุกใหญ่ก็อูเป็น อันดับแรกเราก็ต้องหั่นปลาดุกให้เป็นเหรียญก่อน เสร็จแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงพริกสด ตะไคร้ใบผักอีตู่หรือใบแมงลัก หอมแดง ผงชูรสรสดีปลาแดกแล้วก็น้ำปลาค่ะ อันดับแรกเลยเราก็มาตำพริกสดใส่หอมแดงใส่ตะไคร้ซอยใส่เกลือเข้ากันให้มันมุ่นๆค่ะ ตำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องตำไปเรื่อยๆ ตำจนมันมุ่น อันนี้ได้ที่ละค่ะ พอตำเสร็จแล้ว เอาเครื่องปรุงไปเทใส่หม้อค่ะ ใส่หม้อเราก็เอาน้ำเปล่ามาล้างเครื่องปรุงที่มันติดโคกนำก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันค่อยสิเข้มข้น เราตักอันนี้ใส่หม้อแล้ว เราก็เอาน้ำใส่ครกเสร็จแล้วก็เอาปลาลงหม้อ อันในการอูปลานี่ค่ะเราจะบ่ไปคนปลาอยู่เทิงเตาเดะ แต่ว่าเราจะปรุงอยู่ข้างนอกให้มันเสร็จทีเดียวเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงให้มันทีเดียวอยู่ข้างนอกเลยคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องมักแห้ง ขาดบ่ได้เลยค่ะ ตามด้วยพริกลูกโดดหรือพริกดิบเป็นหน่วยแล้วก็แมงผักอีตู่หรือแมงลักค่ะ แล้วก็ผงชูรสรสดีปรุงรสตามใจชอบ ตามด้วยน้ำล้างครกลงไป คนให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เสร็จแล้วได้ค่ะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟ ใน ตั้งไฟอย่าใส่ไฟแห้งเด้อค่ะ ให้ใส่ไฟอ่อน ปานกลางค่ะปานกลางบ่แม่นอ่อนจนสิดับพู้นเดะใส่ไฟปานกลาง เสร็จแล้วช่วงแรกๆนะเราคนได้อยู่ค่ะพี่น้องปลามันยังบ่ทันสุกแล้วมันจะบ่มุ่นน่ะนะปลามันยังแข็งอยู่เราก็คนคนได้อยู่บัดนี้ก็ ปล่อยเลยค่ะปิดฝาหม้อไว้ ก็รอแต่มันสุกค่ะ แค่นี้ก็ตักใส่จานกินได้ละค่ะ แซ่บว่าแม่นหยัง อู๋ปลาดุกใหญ่ ใส่น้ำเอาเจาะเผ็ดๆแหน่ กัดบักพริกหน่วยใส่น้ำกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแป๊ะตาย เนี่ยค่ะ ข้างไฟใหม่ๆ เครื่องล่างเพิ่นก็จะนี่ถืกไฟแต่เครื่องบนนี่ล่ะ ช่วงนี้ล่ะค่ะ ให้คนได้ พลิกลงไปค่ะ เวลาใส่น้ำให้ใส่น้ำท่วมพอดีเด้อค่ะ อย่าใส่น้ำหลายและอย่าน้อยเกินไป ให้ใส่ท่วมปลาพอดี เรียงปลาใส่หม้อ เฮาก็ใส่น้ำท่วมพอดี อายทวนๆ หอมห่วยๆ เด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆ ช่องกบปลาพาม่วน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องป้องปายบ้านเฮาแหน่เด้อค่ะ ค่ายากแต่นำสอบหลาย บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ